สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องได้คริปโต วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเน็ตฟรี True อีกแล้ว อย่างแรกเลยผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตฟรีของ True นะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วย ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมนะ เป็น อ่า ครั้ง first เลยนะ ครั้งแรก เออ ก็นั่นแหละ ลองสมัครดูกันได้นะ ตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเลย เราไม่ควรมีเงินติดค้างอยู่ในซิมด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนนะ เพื่อป้องกันการรั่วไหลของเงินด้วยนะครับ โอเคครับ ตัวแรกในวันนี้ก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันหนึ่ง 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 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ก็เป็นเน็ตหนึ่งกิกใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถลองไปกดสมัครดูได้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม และตัวที่สองในวันนี้ก็จะเป็นดอกจันแปดสี่ศูนย์นะครับ นี่ใหม่นะ ก็สิบสองกิกใช้งานได้หกวัน ก็สามารถลองกดสมัครกันดูก่อนได้นะครับ และตัวที่สามในวันนี้ก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดสองหกหก สี่เหลี่ยมตัวออก ตัวนี้ก็เป็นเน็ตสิบกิกใช้งานได้อยู่ที่สามสิบวัน ก็สามารถลองกดสมัครกันดูได้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ตามนี้เลยนะครับ และเน็ตตัวต่อไปเป็นตัวที่สี่ก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหก สี่เหลี่ยมตัวออก ตัวนี้ก็เป็นเน็ตสิบกิกใช้งานได้อยู่ที่สามสิบวันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็สามารถลองกดสมัครกันดูได้นะครับ ตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะ ตอนนี้เลยนะครับ และตัวที่ห้าในวันนี้ก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมตัวออก อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกใช้งานได้ที่สามสิบวันเป็นเน็ตของเมียนมานะครับผมนะ อ่า ก็สามารถลองดูได้นะครับท่านผู้ชมลองดูได้ลองดูได้ นะ โอเคครับ และเน็ตตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับผมนะเป็นตัวที่หกในวันนี้ก็จะเป็นดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดสี่เหลี่ยมตัวออกนะครับนะตัวนี้เอ้ยแปดแปดนะครับสี่เหลี่ยมตัวออกตัวนี้ก็เป็นเน็ตอยู่ที่หนึ่งกิกใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันแล้วก็บวกโทรฟรีไปด้วยนะครับ และตัวต่อไปเป็นตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่เจ็ดก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันหนึ่ง ดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยมตัวออก ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตหนึ่งกิกใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมก็สามารถลองกดสมัครกันดูได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะ ก็ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม และตัวที่แปดในวันนี้นะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมตัวออกตัวนี้ก็เป็นเน็ตอยู่ที่ สิบกิกนะครับ ใช้งานได้ที่ สามสิบ วันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ